โอเคแล้วก็เดินทางมาถึงเอ่อเมืองที่ชิโรนะเออหรือแชมเปี้ยนหรือซินเทียฝากเรามาถึงนะ โอเคฮะเซติกทาวเราก็ตามหายายแก่คนหนึ่งที่เป็นคุณย่าหรือคุณยายเนี่ยจำไม่ได้ละของชิโรนะนะฮะแต่ไม่ใช่คนนี้แน่นอน แต่รักษาก่อน เทรนเนอร์ค่อนข้างเยอะ เทรนเนอร์ค่อนข้างเยอะอยู่ ได้เลเวลประมาณสามสี่เวลนะฮะ เอาคุยก่อน ภาคนี้ไม่มีฮะแต่มีแค่ภาคแพทินัมมั้งที่คุยเทรนเนอร์ข้างๆ ใน center ได้แล้วมันจะสู้อะ คนนี้ป่ะไม่ใช่คนนี้แหละ ไอ้ไอ้หนู จะเป่าระเบิดเลย เออหาเรื่องไงมา จะเป่าเมืองนี้ได้ระเบิดเหรอจะบ้าเลยเฮ้ยจะเป่าด้วยระเบิดเนี่ยเปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีแรก <laughs> มีการขู่ด้วยเป่าด้วยระเบิดได้ได้ได้ท้าต่อยกันอย่างนี้สนุกสนุกมา อังเฮฮันฮะ น่าจะเป็นภาคเดียวมันที่ใช้ตัวแมลง จำไม่ได้ผมไม่เคยเล่นภาคอื่นไง ผมเล่นภาคสุดท้ายคือที่บอกแหละคือแบ็คไวท์เนี่ยมันไม่ใช้แมลงกันนะส่วนใหญ่ใช้ซูแบท แต่อันนี้ก็ใช้ซูแบทนะแต่มีแมลงมาปนด้วย อ่ะลืมลืมปรับลืมปรับลืมปรับลืมเอากราฟิกกลับมาโอเคเดี๋ยวเอาไปเอาเอฟเฟกต์การต่อสู้กลับมาก่อนนะ เฮ้ยสบาย เป็นเก๊กกรูนะเก๊กกรูเป็นต่อสู้พิษฮะ โอเค เออไปให้เด็กไปนั่นแหละไปไป ไม่ไหวแล้วจะไปออกจากเมืองนี้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะให้ทำแล้วเออไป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 ลาก่อน ไม่ได้มีคุณยายเดินมาปะ อ่าจริงด้วย วันหลังมีเสียงเดินหน่อยก็ดีนะฮะ เฮ้ยเป็นเทรนเนอร์ที่เจ๋งเหมือนกันเออนะฮะที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แห่งเซเลสติกทาวน์นะจะให้นี่เป็นของ เอออยากขอบคุณนะฮะแล้วก็โอเคอืม โอเคเหมือนซินเทียจะไว้ใจนายให้นายส่งคนนี้มาให้ ซินเทียเป็นหลานสาวฉันเอง คุณส่งโอชามให้ The Elder นะ เป็นของที่ทำจากเมืองนี้มานานแล้วนะฮะ โอเค แต่ก็อยู่ที่นี่เองเลยแล้วทำไมไม่ไม่ลองดูข้างในหน่อยล่ะ รู้สึกข้างในจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจงั้นเราเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะถ้าเกิด สู้กับพวกซากากิไม่ใช่ซากากิชื่ออะไรนะ ไซรัสจำชื่อไม่ได้ละชื่อชื่อญี่ปุ่นชื่ออะไรจำได้แค่ชื่อ อังกฤษฮะถ้าได้สู้เนี่ยผมน่าจะต้องมาท้ากับ เอ่อโกแบทก่อน นั่นแหละเซตโกแบทนั่นแหละ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างอะไรบางอย่างนะจากสามตัวนี้ โอ้รูปปั้นนี้ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวเก่าแก่ ทั้งสามตัวเหมือนจะรักษาสมดุลกันในฐานะสามเหลี่ยมนะเป็นไตรไตรภาคีประมาณนั้นนะ ผมว่าเมืองนี้น่าจะมีบทบาทในภาคเอ่อที่ภาคอะไรนะ อาร์เซอุสนะฮะ ท่าเก้าสิบห้าท่าอะไรเอ่ย อะไรอะ Surf เย่ แต่ยังยังใช้ไม่ได้นะต้องยิมห้าก่อน ไม่ต้องสู้ใช่ไหมไม่ต้องสู้ไม่เป็นไร บางทีผมคิดผิดที่ผมเลือกไปเล่นไดมอนด์มา ด้วยเหตุผลที่ว่าชอบเรื่องกาลเวลามากกว่า เออเขาเรียกว่ามันเป็นรูปธรรมเข้าใจง่ายๆกว่ากับมิติอวกาศพวกนี้นะสมัยก่อนนะก็เลยชอบภาคนี้มากกว่า แต่คิดอีกทีผมไม่มีธาตุน้ำในทีมเลย สลัสนะฮะ สวัสดี ไปฮะจะเอาพลังที่สามารถ ตั้งโลกใหม่ขึ้นมาได้ ไปตียิมห้านะไม่ผิดที่ผิดที่ทำไมผิดผิดลืมไปลืมว่าไม่ต้องเข้าหน้านั้นเขาจะได้ไฟนี่หว่าเขาแค่นั้นนี้ก็พอนะ เซิร์ฟก็ใช้ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ชนะยิมห้าฮะ ยังไม่มีตัวอนุมัติบัตรอนุมัติให้ใช้ท่าเซิร์ฟ นี่นี่นี่โอเคมีธงปักพอดีเลยไม่ต้องนั่งหาเองนะดีมาก ไป นะเปิดมาก็ไปยิมเลย ยิมห้าอยู่มุมไหนวะ ยิมห้าผมว่าแก้มึนแก้หลับอาจจะแก้หลับจะสำคัญนะ ขอเสื้อของหน่อย ซื้อได้สามชิ้นแล้วนะ ไม่ได้ใช้หรือเปล่าแต่ซื้อก่อน เอาไว้แคนนิ่งไหม สักห้าแล้วนะ เก็บเรา super repel อันนี้สักสิบฮะเผื่อใช้ในการเดินทาง ผมว่าได้ใช้ในยิมหกแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้ อืมฮิวบอลเกียร์บอล สิบลูกหน่อย โอเคได้พี่บอลหนึ่งลูกนะสวัสดี ตอนแรกบอกผมมีแต่โปเกบอลนะฮะไม่มีบอลอื่นเลย ยิมอยู่ไหนเอ่ย ยิมอยู่มุมขวาปะ นี่ไงเออเจอละ เอพีเราไม่ลดนะเราก็ไม่ต้องเข้า center ฮะเราแค่ พี พี แล้วเฉยๆโอเคฮะ ไม่ใช่ยิมที่มี puzzle อะไรยากมากมายแค่ตอบคำถามนะแต่ผมจะตอบผิดให้ดูนะว่าถ้าตอบผิดจะเป็นยังไงนะ คำถามแรกก็คือถามว่า สามบวกห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ฮะแปดสิบห้านะคำตอบคือสิบห้าเดี๋ยวผมเข้าผิดให้ดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะเข้าผิดปุ๊บ จะเทรนเนอร์นะ ใช่นี่คือสิ่งที่ผมต้องการฮะผมต้องการตอบผิดเพื่อจะเอานั่นนะ มาฟาร์มเลเวล มอลลี่นะฮะเด็กหญิงมอลลี่ เอ๊ะผมลืมปรับปะเนี่ยเออเหลือเอฟเฟกต์กลับมาอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนจบคนนี้ก่อน กัด ทีเดียวจบนะฮะ ก็ดีนะได้สู้เทรนเนอร์ แต่แป๊บนึงนะ setting โอเค จริงถูกรู้แล้วก็ได้นะ อ๋อ นึกว่านึกว่าเป็นป้ายคำถามเลยยัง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 โอเคข้างหน้าใส่คำถาม โอ้ได้ห้าสิบได้เลย รอเล่นรอเล่น เอ้ยกลับได้ป่ะแล้วกลับไปป่ะถ้ากลับเป็นยังไง อืมกลับอยู่ไม่ท่านี้นะขอขอตอบตอบผิดหน่อย อืมนั่นแหละมา พาเวลพาเวล เราจะจบกันที่ไปเมืองยี่หกนะจะจะยังไม่สู้ยี่หกนะเพราะยี่หกมีสิ่งหนึ่งที่ผม ต้องทำก่อนคือ ไปก่อนก่อนหนึ่งก่อนผมไม่รู้ต้องไปหรือเปล่านะปกติภาคหนึ่งภาคนี้ต้องปกติภาคที่ต้องไปอะ เรื่องผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมไว้ก่อน เออเรื่องผมก็น้อยด้วย ป้าคือ ไหวไหว บอกแล้วไหว ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นตัวน้องแมงป่องเรานะฮะ ป้าคือ จริงถ้าเราคิดไม่ออกเรามีเครื่องคิดเลขช่วยอยู่นะในเกมอ่ะทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงแล้วก็กดเครื่องคิดเลขได้เนาะเราก็รู้กันอยู่ คือเราไม่มีทางไม่มีตอบผิดอยู่แล้วป่ะ แคมเปอร์ลาก่อนแคมเปอร์แคมเปอร์ให้เงินไม่เยอะเลยอ่ะ ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราตอบตอบผิดสองรอบเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะสู้เทรนเนอร์คนเดิมป่ะหรือว่าเปลี่ยนคน โอเคเปลี่ยนคนนะก็ถือว่าดี ได้ฟาร์มเวลต่อไป ได้ฟาร์มเวลต่อไปครับเราต้องการฟาร์มเวล อู้อูฟูวันเต้เหรอ ระเบิดตัวเองได้ใช่ไหมเนี่ย คือถ้าเกิดตีมันตายมันในในการสัมผัสตัวน่าจะระเบิดตัวเองมันถ้าจำไม่ผิดนะฟูวันเต้ ไอ้บอลลูนผี กัด กัดหรือท่าไหนก็ได้นะตายเหมือนกัน อืม Aftermath เกลียดมากเลยอะแรงนะระเบิดแรงอยู่ อือฮึ มูมาอะให้แมงป่องสู้บ้าง แมงป่องนะฮะ เฮ้ เป็นน้องน้อยของทีมเรานะ แต่ร่างเลเวลสี่สิบไกลไกลมาก Knock off คอนซูเลเนี่ย ว่าท่านี้เหรอโดดแรงเนี่ยท่านี้เนี่ยอย่านะ น้องแมงปอง อัดมันเอาให้โดนเอาให้โดน โอ้โหว่าว่าแล้วโดนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เฮกนะฮะถ้าติดสถานะจะแรงขึ้นนะ โหแรงแรงแรงอยู่แรง โอ้โหตายไหมเนี่ยพิษด้วย โอ้เหลือสองเหลือสอง อย่านะแมงปองแมงปองแมงปองสู้เขา เออดีมาก แมงปองสติไว้ลูก อันนี้เขาเรียกการต่อสู้ที่สูสีอะถ้าเกิดเอาตัวนั้นออกมาแลโทล่าเนี่ยเขาเรียกเป็นสูสีแล้ว เขาเรียกการลุมยำฝั่งไฟเดียวนะฮะ ต้องเข้าตรงการทำนั้นนะถึงจะไปได้ เซ็ง แบ็ค ฮิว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  น้องไม่บอกแค่นี้ก็พอแล้ว สามคูณกันถึงสามครั้งนะก็สามเก้านะบวกกันถึงสามครั้งสิคูณกันถึงสามครั้งนี่เกินไปแล้ว ต่อไปน่าจะหัวหน้าแล้วมั้ง หรือเปล่า ห้องต่อสุดท้ายคืออะไรเหรอ ฉันรู้สึกเอเซอร์ สิบห้าหรือสิบหกวะช่างเถอะผิดก็ช่างมันเถอะนะ อืมถูกป่ะ ผมไม่รู้หรอกห้องแรก <laughs> มันตอบอะไรจำไม่ได้ละ ใครจะนั่งจำ ไม่แฟร์เลยอ่ะ ให้สามตัวแรกนะ น้องไปผมไม่น่าได้ออกลงอ่ะ เลือดลดไม่เยอะแต่ต้องใช้แหละ หวัดดีฟาติน่า อ่ะหยุดพูดเถอะมาสู้กันเถอะ <laughs> คุณกิดคุณกิดคุณกิดจะจากไหน มาฮะ ยิมลีดเดอร์แฟนติน่าตอนแรกที่ส่งมาคือ ว้าวฟูลไลร่างสองนะฮะของฟูนเต้ ผมจะชนะไหมเนี่ยถ้าแพ้ก็คือแพ้นะ <laughs> ผมไม่ได้ไม่กด resave สปาร์คคือ เร็วกว่าด้วยเหรอ โอ้ยท่านี้ เออท่านี้ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่าเลือดมันไม่เต็มเนี่ยจะดูดเลือดนะแต่แล้วเราเราพลังโจมตีเราด้วยแต่ไม่รู้ลดเท่าไหร่ แต่แน่ๆฮะ สปาร์คชนก่อน โอ้โห โวสวิตดีกว่าเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวให้พี่น้องมาสู้เดี๋ยว โวสวิต ท่านี้ถ้าตีตีเสร็จจะตีเสร็จจะเปลี่ยนตัวนะ อีกฝ่ายน่าจะมีธาตุพืชธาตุบินอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะส่งพี่นกไปดีกว่า คือถ้าโดนระเบิดให้นกโดนดีกว่า ใช่ถ้าจะโดนระเบิดให้พี่นกเขาโดนดีกว่า พี่นกเขาไม่ได้สู้อยู่นี้เขามีบทบาทนะ วิงเอ็กแท็ก โอ้โห นี่มันสองสองหลอดแล้วนะโปรโมชั่นเนี่ย สองชิ้นแล้วใช่ไหมเออ โดนโดนไป อ่ะโดนอีกทีไป มีแท็ก โดนอีกโดนอีกโดนอีก นะอัลเตอร์แมทนะ มีแกงก้าป่ะวะผมว่ามีแน่เลยแกงก้า อืมพี่แต่สามเจ็ดละ น่ะพูดจบมาพูดปุ๊บมาเลยเหรอ อ่ะพี่เต่าไป ถ้าจะซักบอมได้นี่คือสวยนะแกงก้าไม่แน่ใจคุณสมบัติอะไร limited หรือเปล่า ทดสอบไหมทดสอบว่าว่าแกงก้าอบีอะไรไหม ขอฟิวเลโอ้โห ได้ได้เกิดการเปลี่ยนตัวขึ้นแน่นอนนะ ไม่ได้มีมูม่าไม่ก็มูมาจิอะมูมาจิก็ร่างสองมูม่านะ โอ้โห ไม่ต้องทดสอบแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบก่อน ถัดไป ซักบอมว่าแล้วต้องมี อันนี้เออไม่โดนนะเพราะว่าไม่ไม่ไม่โดนแรงเท่าไหร่เพราะว่าเออเราเป็นธาตุดินด้วยนะ หรือว่าโชคดีไป ตีหน่อยพี่ เออนั่นแหละกัดโอ้เบอร์รี่กันดาร์กนะฮะ ว้าว เลยเออเลยถ้ากัดตีธรรมดาแทนนะ เอ้ยอีกที ซักบอมฮะ ติ้งนองติ้งนองเฮ้ยหายมือแล้วกัดอันนี้น่าจะตายเก่งกล้าไม่ได้หนามากนะ เออนั่นแหละดีมากเออ เคิร์สโซดี้เหรอกัดใช้ไม่ได้นะฮะแปลว่าอ๋อสกิลเคิร์สโซดี้ว่าเอฟเฟกโดน มูมาจิจริงด้วยนะมูมาจิคือร่างสองของมูมาฮะการร่างเราใช้หินดักสโตนมั้ง จำชื่อหินไม่ได้ละ แต่แค่หินการล่าง โอ้พระเจ้านี่แปลว่าตัวสุดท้ายฉันแล้วเหรอนี่เออนั่นแหละมา อุ้ยสวยอะกราฟิกสวยมากตอนลงตอนลงมายิมก็สวยนะผมชอบเออ เรียกการทำผนังแบบโมเสสดีฮะ ถึงว่าถึงถึงจะบอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่ อยู่ในภูมิภาคที่เป็นเรียกคล้ายๆออกออกในญี่ปุ่นโบราณเนาะแต่นี่ <laughs> โมเสสไม่ค่อยอยู่ในญี่ปุ่นเท่าไหร่จะออกไปทางยุโรปมากกว่า ยุคกลางยุโรปหรือเรื่องซองวะ โอ้ดีมากกัดได้เออนั่นแหละ อือหือครึ่งหลอดครึ่งหลอด อะไรอะ Never give you up never let you down <laughs> Dancing Cream Dancing Cream อืมอืม Dancing Cream ด้วย เอ้าทีเดียวก็จบแล้ว โอ้กัดตัวเองก่อน อึดไว้อย่าคิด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  มีเบอร์รี่เว้ยมีเบอร์รี่เว้ย พวกคุณใส่เบอร์รี่มาผมใส่บ้างนะครับไม่มีอะไรหรอก พี่เสือ ขย่ำ ง่ำหัวมันโอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวเลยพี่นกมาสู้ได้ไม่เป็นไรพี่นกน่าจะเร็วกว่า เอ้ยอึดอยู่ถ้าตีตัวเองน่าจะตายเนี่ยเพราะพี่เสือตีแรงอยู่ เอ้ยนั่นแหละ yes นะฮะ เสียเวลากับการมึนๆหลายรอบอยู่ โอเคนายปองไว้สามสามสามแล้วเออสามสามแล้ว คอสิกขึ้นเหรอ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เลย โอเครีเฟรชออกแล้วนะ ไม่ค่อยอยากใช้แต่ใส่ก็ได้ ฮัดา พี่ครับพี่ครับทำไมไม่เล่นแบบนี้ล่ะครับทอสิก พี่กากจังเลยครับ <laughs> ทอสิก เข็มกัดผีนะครับของผมแล้ว ไม่ใช่เข็มกัดผีหรอกมันใช้คำว่าลิลิกบิแบชนะฮะแต่ผมจะเรียกเข็มกัดยิ้มผีแค่นั้นแหละ ที่ผมว่าเท่าไหร่ Shadow Claw ว่าถ้าจะไม่ผิดนะ Shadow Claw จริงเลย จะตีขี้บ่อยง่ายขึ้นนะ ไม่มีทางออกทางอื่นใช่ไหมโอเค เฮ้ยออกไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเดินเดินออกหมดอะ ชัดเลย เดินออกทีละชั้นแน่ๆสภาพนี้ ว่าแล้ว โอ้โหที่บอกที่วาร์ปไม่ทำให้นี่ เห็นคนเล่นขยันเดินมากใช่ไหมเนี่ย ฮะ ที่วงที่วาร์ปมีหน่อยก็ดีตอนหลังเนี่ย เนื้อประตูกลแบบเดินที่เราออกถึงประตูหน้าอะไรก็ได้เออ ไม่เป็นไรฮะ ผมว่าหลายคนบ่นอันนี้เยอะละ โอ้โหมีชั้น นี่มีกี่ชั้นเนี่ย ข้างนอกดูมีมีชั้นไม่เยอะนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปยี่สิบหกนะฮะยังไม่สู้นะไปแค่เออ ยืนรอที่หน้ายี่สิบหกเอายังเหรอชิโร่นะสวัสดีครับ อืมนี่ฮะเดี๋ยวไปห้องสมุดที่ยิมหกนะ ตอนนี้ก็ลากันไปก่อน แต่เรายังไม่ลาคนดูไปนะฮะ เราจะไป โชว์ที่ไปยิมหกที่โหดร้ายให้ดู ถ้าเกิดเราไม่ได้ท่าทับไฟมาตอนแรกเนี่ย มันจะโหดร้ายมากนะ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะไปยังไงฮะ ยิมหกอยู่เห็นนะอยู่ทางซ้ายเราไม่เคยไปยังเป็นสีเทาๆอยู่ แต่เราไปทางเอ่อผ่านตรงนี้ได้จูบิไลฟ์นะฮะ จูบิไลฟ์คือมีสิ่งที่เราต้องทำคือการอัปเกรดนั่นนะ อัปเกรดโปเกมอนแต่ว่าไอ้โปเกสโปเกสไม่ใช่โปเกมอนโปเกสของเรานะฮะ แต่ว่า ยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้ ใช่ เซนเตอร์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เออเราที่เราใช้หลักๆอ่ะคือ นับเก้านะจำนวนนับจำนวนเก้ากับ เอส เอ็ม ไงซึ่งมันก็มีไม่มีไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น เอาใหม่เอาใหม่ ปิด ปิดไป โอเค ไม่รู้ภาคนี้อัปเกรดได้หรือเปล่าแต่แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ นี่นะเข้าอาคารโปเกมอนที่ผ่านมานะพี่ผ่านมาสองอาคารแล้วมั้ง แล้วก็ถ้าเก็บไปคิงต้องนี่ฮะออรอส กูรอสรู้สึกจะอยู่ที่ยิมสามมั้งไอ้ยิมยิมห้ายิมห้ายิมห้าผิด ถ้ายิมห้ายิมสามอะ เดี๋ยวเขาดูหน่อยว่าประมาณท่าน้ำแถวนี้มีอะไรเจ๋งๆวะ ไวเร็วนะฮะ เฮ้ยเล่นของเร็วได้ด้วยชอบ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  แล้วมีแบบเดินช้าด้วย นี่สู้แน่นอนฮะไม่ต้องห่วง เซลเลอร์สกายเลอร์นะฮะกาลาสีเรือสกายเลอร์เมนไทร่างแรกนะ จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไร เมนไทกี้เหรอ เมนไทเกะแล้วแต่ กินแล้วเลยเหรอ แม่กินแล้วเลยเนาะก็ดีฮะเอาคนมาเยอะๆผมจะได้นั่นนะมีคลิปจะยาวขึ้นหน่อย คลิปจริงๆผมก็คิดว่าคลิปจะยาวเพราะว่ายี่ห้านั่นแหละยี่ห้ามันคอฟิวเลยเยอะมากเลย ตอนแรกผมนึกว่าจะโดนพวกเอ่อท่าหลับเยอะนะโดนท่าหมื่นเยอะทั้งนั้น ฮ่าลาก่อนสกายเลอร์คุง เรียกว่าเทรนเนอร์นะสู้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่สู้เลย สวัสดีคุณพ่อของดอนนะฮะ ขาช่างขาช่าง โอเคตอนนี้เราก็ ไปบ๊ายบายครับคุณพ่อ รู้สึกจะมีการสู้คู่แข่งหรือเปล่าเอ่ย ตรงขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยสู้คู่แข่ง ผ่านสะพานก่อนเอาสะพานอยู่ข้างหน้านะโอเค ได้ละ โอ้สวัสดี apicha put จะเราไปสู้ยิมลีดเดอร์งั้นเหรอ ฉันก็ มาเช็คกันก่อนดีกว่าว่านายพร้อมไหม และคนคนนั้นก็คือฉันนี่แหละด้วยเอ่อ การเข็มขัดใหม่ brand new gym badge นะฮะน่าจะด้วยทักเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนศักดิ์ศรีที่ฉันเพิ่งได้เข็มขัดใหม่มานะฮะแปลว่าเขาได้ชนะยิมมาแล้วตอนแรกที่โยนมาสตาร์ร่างสองอยู่เหรอ นึกว่าจะเป็นสตาร์เตอร์นึกว่าเป็นมุคฮอกแล้วนะจะเป็นมุคเบิร์ดอยู่สินะ ลุยเลยพี่เสือ นะตาเสือเจ้าสังเวียน มาคู่กับคู่มาคู่กับไม่โกงฮะ สปาร์คคือโอ้เบอร์รี่ไฟฟ้า อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อควิกคอ นึกว่าจะมีเบอร์รี่กับไฟฟ้าด้วยเห็นมันเด้งขึ้นมา ดับเบิลทีมนะทำให้ตีโดนยากขึ้น ถ้าโดนไม่เกลือพอก็คงโดนแหละฮะ ไปเพื่อน มันปรับประโยชน์ ปรับประโยชน์จริงๆ เฮราคอสเฮราคอสเหรอ ได้เฮราคอสใช่ไหมเฮราคอสใช่ไหมจากสู้มานานแล้วเฮราคอสเนี่ยตั้งแต่ยิมยิมสามยิมต่อสู้แล้วที่ไม่เจอเฮราคอสมา ตอนที่เมื่อก่อนมีแท้ๆ ตัวผู้นะ จากเขาถ้าตัวเมียเขาเป็นรูปหัวใจถ้าจำไม่ผิดนะคล้ายๆหัวใจแต่ไม่ไม่ใช่หัวใจทีเดียว มา Wing Attack เก็บง่ายๆนะฮะ คูณสี่นะฮะแมลงต่อสู้เฮราคอสนะเป็นโรคกวาง เมื่อก่อนเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากนะเฮราคอสเนี่ยบอกให้ วีเซล อ่ะไหนวีเซลทั้งทีมา จริงไม่ต้องเปลี่ยนของชนะได้ แต่เปลี่ยนเถอะ เลเซอร์ลีฟ เทวิป ไป อ่ะไม่เปลี่ยนดีกว่า สู้กันมาเพื่อนมาในฐานะที่เป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกัน เขาเรียกว่าน้องของผมหนึ่งเพื่อนเหรอโอ้ก็ถือว่ามาไกลนะเฟวิวไม่แปลกฮะเขาเร็วกว่าผมเยอะอยู่แล้ว อย่าติดเบิร์นนะ Earthquake นะฮะลาก่อน คือจริงๆอ่ะ โดยโทษอะชนะโคคาซารุเลยนะถ้าไปโดนเออถ้าไฟทีเดียวตายนะเน้นว่าถ้าไม่โดนทีเดียวตายเพราะมันอย่างเราก็มี Earthquake โรเซเลีย ไอ้ที่บอกทีเดียวตายก็คือต้องอีกฝ่ายต้องทีเดียวตายเหมือนกันนะ ไป ไม่ใช่รถเศษมั้ง นี่น่าจะเป็นการสู้แข่ง ก่อนครั้งสุดท้ายมั้งครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งคือสู้ที่หน้าลีกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โรเซเลียมา ทางนั้นรู้สึกมันจะมีกันเบ้หรือคาปิกอนแหละจำไม่ได้ละ ที่สู้กันนะไม่ใช่ที่มันเป็นพวกเรา ก็เดี๋ยวมีการสู้ tag team กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งอยู่คู่แข่งนะ Passion Point เออจริงๆเลย อืม นะไป นี่คือยิมนะฮะจะเข้าไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมขอทดสอบเช็คอะไรบางอย่างก่อน ว่าว่าผมไปท่าเรือได้ไหม ไปได้นะโอเค ไปเกาะเลก้าฮะ โอเค ก็ขอทำการปิดคลิปด้วยการนั่งเรือไปแต่เพียงเท่านี้ฮะเจอกันในคลิปต่อไปฮะบ๊ายบายปิดละอ่ะดูเรือไปฮะ โอเค